อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่ง วันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางวิธีคำนวณหวยหุ้นเยอรมันรอบ VIP ว่ามีวิธีคำนวณกันอย่างไรสูตรไม่ยากครับเพื่อนๆ สูตรก็คือให้เอาหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนของเมื่อวาน ก็เป็นอย่างนี้หน่วยบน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 บวกกัน แล้วเราก็จะได้ตัวเด่น เรามาดูวิธีคำนวณนะครับ หวยหุ้นเยอรมัน VIP รอบ VIP วิธีคำนวณคือให้เอาหน่วยบนบวกหน่วยบน ตัวอย่าง3บวก2จะได้เท่ากับ 5 และ 6 เรามาดูมี 6 มี 5 ไหม 5 6 เข้านี่เด้งเลยครับ 5 6 วันต่อมา วันที่28 0บวก2ออก 2 และ 3 มีไหม 1 5 ไม่มี 3 อยู่นี่เข้าแล้ว ต่อไป0บวก3ได้ 3 และ 4 เยอรมัน VIP นะครับ 3 และ 4 มี 4 อยู่นี่ เข้านี่0บวก3ได้ 3 และ 4 อีก มีไหม อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีหลุดนะครับ มันมีหลุด มันมีหลุด หลุด ต่อไป0บวก0ได้ 1 และ 2 ได้ 0 และ 1 0 และ 1 นะครับ0บวก0ได้0และ 1 อันนี้เป็น 09 พอดีแอดปรินเตอร์มันมีเลข0ข้างหน้าไม่ออก อันนี้ก็0นะครับ 0 0 เข้านี่ เห็นไหม วันนี้หลุด มีหลุดบ้าง แต่ส่วนมากมันจะเข้าสูตรนี้0บวก7ได้ 7 และ 8 7 และ 8 เยอรมัน VIP นะครับ 7 เข้านี่0บวก7ได้ 7 และ 8 ออก 7 8 นี่ 7 เข้านี่ แล้ววันต่อมาวันที่ 3 วันที่ 3 นะครับ เดือน 11 0บวก7ได้ 7 และ 8 วันนี้แอดฟันเลย 100% เพราะว่าตามหลักการถ้า 7 และ 8 มันมีเลขเบิ้ล7 8 มันมาแน่นอน 7 นี่เนี่ยเน้นเลย 7 เน้น 7 เลย แต่ว่าตามสูตรคำนวณของเรา 7 และ 8 มา นี่คือวิธีคำนวณแนวทางหวยหุ้นเยอรมันรอบ VIP นะครับ วิธีคำนวณก็เป็นแบบนี้ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มหวยหุ้นคำเก่ง แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยด้านล่างของคลิปนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ปังทุกวันแตกทุกงวดเฮงๆรวยๆกันทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย